มาดูข้อ 10 ต่อเลยนะคะ นักวิทยาศาสตร์พบว่าสามารถหาค่าประมาณของพื้นที่ผิวหนังของมนุษย์ และตรงนี้คือตัวแปร S นะคะ S คือพื้นที่ ผิวหนังของมนุษย์นะคะ ตัวแปร S เป็นตารางฟุตนะคะ หน่วย หาได้จากสูตร S เท่ากับ 0.1091 คูณ W คูณ H ยกกำลัง 0.5 นะคะ เมื่อ S แทนความสูงที่มีหน่วยเป็นนิ้ว W แทนน้ำหนักที่มีหน่วยเป็นปอนด์ จงหาค่าประมาณของพื้นที่ผิวหนัง ของคนที่สูง 5 ฟุต 4 นิ้ว และหนัก 180 ปอนด์นะคะ ข้อนี้มาดูก่อนเลยนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรแล้วก็ถามอะไรนะคะ โจทย์กำหนดว่าคนสูงเท่าไหร่คะ ความสูงของคนคือ 5 ฟุต 4 นิ้ว ความสูงของคนคือตัวแปรไหนคะ ดูจาก2อันนี้ คือตัวแปร h ใช่ไหมคะ คือความสูงของคน เขียน h และหนักเท่าไหร่คะ หนัก 180 ปอนด์ ความหนักน้ำหนักคือตัวแปรอะไรคะ W นั่นเอง เขียนเลยนะคะ โจทย์หาอะไรคะ จงหาค่าประมาณของพื้นที่ผิวหนัง โจทย์ถาม พื้นที่ผิวหนังนั่นเอง คือตัวแปรไหนคะ นี่ไงคะ ตัวแปร s นะคะ โจทย์ถามตัวแปร s เพราะฉะนั้น เราสามารถหาคำตอบจากสูตรได้เลยนะคะ ลอกสูตรมาอีกรอบหนึ่งนะคะ s เท่ากับ 0.1091 คูณกับอะไรคะ w คูณ h ทั้งหมดยกกำลัง 0.5 ถูกไหมคะ ทีนี้ เราทราบอะไรแล้วก็แทนลงไปในตัวแปรในสูตรนี้ได้เลยนะคะ เราทราบเลยคะ ลอกตรงนี้มานะคะ ตรงนี้เป็นตัวเลขเดิมไม่ต้องเปลี่ยน W เท่ากับเท่าไหร่คะ 180 หน่วยเป็นปอนด์หน่วยเดียวกันถูกไหมคะกับ W นี้ เพราะฉะนั้นหน่วยเดียวกันเนี่ยสามารถเอาตัวเลขมาแทนในสูตรได้เลยนะคะ ใส่มาเลย คูณกับ h h คือเท่าไหร่คะที่โจทย์กำหนดให้ 5 ฟุต 4 นิ้ว ตรงนี้เนี่ย h ของเรามี 2 หน่วย มีทั้งฟุตทั้งนิ้ว แต่ว่า h ในตัวแปรที่เขาบอกเนี่ย เป็นแค่หน่วยนิ้วหน่วยเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องแปลงหน่วยก่อนค่ะ ตรงนี้คือการแปลงหน่วยนะคะ ต้องทำให้เป็นนิ้วค่ะ ตรงนี้เรามี 4 นิ้วแล้ว แต่ 5 ฟุตเนี่ยจะทำเป็นนิ้วยังไง ตรงนี้ มาดูการแปลงหน่วยเลยนะคะ 1 ฟุตเนี่ย จะเท่ากับกี่นิ้วทราบไหมคะ1ฟุตเนี่ยจะเท่ากับ12นิ้วนะคะ1ฟุตเนี่ยเท่ากับ12นิ้ว ตรงนี้จำไปเลยนะคะ นี่คือการแปลงหน่วยฟุตให้เป็นนิ้ว1ฟุตเท่ากับ12นิ้ว เราจะจำได้ยังไง ให้เรานึกถึงไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดอันยาวๆนะคะ นึกถึงไม้บรรทัดอันยาวๆไว้ ไม้บรรทัดที่ความยาว30เซนนะคะ จะมี12นิ้ว ถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่า1ฟุตนั่นเองจำไม้บรรทัดอันยาวๆไว้นะคะ ที่มันมี12นิ้วอะค่ะ นั่นแหละ1ไม้บรรทัดเขาเรียกว่า1ฟุต ทีนี้เราได้มาแล้วว่า1ฟุตเท่ากับ12นิ้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้5ฟุต เพราะฉะนั้น5ฟุตเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็คือเอา5ไปคูณ12นั่นเอง จะได้เท่าไหร่คะ60นิ้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น5ฟุตคือ60นิ้ว เรียงตรงนี้มีอีก4นิ้ว เพราะฉะนั้น h ของเราทั้งหมดคือเท่าไหร่คะ ก็คือ5ฟุตคือ60นิ้ว บวกกับ4 เพราะฉะนั้นก็เป็น64นิ้วนั่นเองนะคะ h ของเราคือ64นิ้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นหน่วยเดียวกันหรือยังคะ64นิ้ว นิ้วกับนิ้วตรงนี้ เพราะนั้น h แทนได้เลยว่าเป็นเท่าไหร่คะ64นั่นเอง แล้วก็ยังยกกำลัง 0.5 เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ1ฟุตเท่ากับ12นิ้วอย่าลืมนะคะ จะไม่ได้ให้นึกถึงไม้บรรทัดในยาวๆไว้ค่ะ มี12นิ้วน่ะเขาเรียก1ไม้บรรทัดว่า1ฟุตนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่ยากแล้วค่ะ ทำต่อเลยนะคะ s เท่ากับลอกมาเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้มาดูนะคะ ยกกำลัง 0.5 0.5 นี่คืออะไรคะ 0.5 นี่เท่ากับ1ส่วน2ถูกต้องไหมคะ พออย่างนี้มองง่ายแล้ว ถ้าสมมติไม่มอง 0.5 ไปมอง1ส่วน2แทน ยกกำลัง1ส่วน2คือ รูทอะไรนั่นเองคะ รูท2นั่นเองนะคะ รูท2ของ180คูณ64ถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราก็แยกรูทแล้วค่ะ ค่อยๆแยกตัวแปรรูทออกมาก็ได้นะคะ ตรงนี้เขียนมาก่อน 0.1091 ทีนี้เราจะแยกรูทมาแล้ว ค่อยๆค่ะ180เป็นอะไรคะ90 45 35 5ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น180นี้คือ2คูณ2คูณ3คูณ3คูณ5เขียนเลยนะคะ จะได้จับคู่แล้วก็ดึงออกมานอกรูทนะคะ คือการถอดรูทนั่นเอง เหลืออะไรคะ64มาดู64นะคะ ค่อยๆใช้2ไปเรื่อยๆนะคะ64คืออะไรคะ2คูณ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 2มีกี่ตัวคะ มี6ตัว2คูณกัน6ตัว64นะคะ ทีนี้ครบแล้วนะคะ180คูณ64แยกมาได้แยกตัวประกอบได้เท่านี้นะคะถอดรูท2มาเลยค่ะจับคู่นะคะมี2คู่นี้มี3ถูกไหมคะ5ไม่มีคู่ปล่อยไปเลยนะคะ มี2ตรงนี้นะคะ2อีกคู่หนึ่งไหมคะ2อีก คราวนี้ง่ายแล้วค่ะ ตรงนี้ลอกมาเหมือนเดิมเลยนะคะ ถอดออกมานอกรูทมี2คูณ3คูณ2คูณ2คูณ2ถูกต้องไหมคะ2คูณ3นี้เป็น6อันนี้นอกรูทนะคะ2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12ถูกต้องไหมคะ12คูณ2เป็นเท่าไหร่คะ24ถูกต้องไหมคะแล้วก็มี24คูณอีก2เป็น48เพราะนั้นนอกรูทถอดมาได้48เหลือข้างในอีกกี่ตัวคะเหลือ5ตัวเดียวในรูทก็เป็นรูท5ไปเลย ทีนี้นะคะ ได้มาเป็นอย่างนี้แล้ว เราก็ไปหาอะไรคะรูท5ออกมาว่าได้เท่าไหร่นั่นเอง ตรงนี้เราจะคำนวณรูท5ออกมาเองก็ได้นะคะโดยการประมาณค่าที่ใกล้เคียงนะคะ หรือไม่ก็ไปกดเครื่องคิดเลขนะคะจะได้รูท5ประมาณเท่ากับ 2.236 นั่นเองนะคะ และตรงนี้ก็คือการคูณตัวเลขธรรมดาค่ะ ก็คูณไป3ตัวนะคะ จะได้ออกมาเท่ากับ 11.709 นะคะ หน่วยเป็นตารางฟุตถูกต้องไหมคะ S แต่ทีนี้เวลาตอบเนี่ยเราจะตอบส่วนใหญ่เขาจะนิยมตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะคะ ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็ต้องดูตำแหน่งที่3ว่า เป็นเท่าไหร่นะคะถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ5ก็ปัดขึ้นเลยนะคะปัดตำแหน่งที่2ขึ้นเพราะฉะนั้น ข้อนี้ก็จะประมาณเท่าไหร่คะตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งจะได้ 11.71 ตารางฟุตถูกไหมคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะตำแหน่งที่3เนี่ยมันคือ9มันมากกว่า5ถูกต้องไหมคะ ถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ5เนี่ยปัดตำแหน่งที่2ขึ้นมา1เลยค่ะตรงนี้จาก0ก็กลายเป็น1ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นสรุปคำตอบได้ว่าอะไรคะ พื้นที่ผิวหนัง ของคน ที่สูง สูงเท่าไหร่ก็ว่าไปนะคะและหนัก เท่าไหร่ก็ว่าไป มีค่า ประมาณ 11.71 ตารางฟุต นะคะเวลาสรุปคำตอบอย่าลืมหน่วยด้วยนะคะข้อนี้เนี่ย ก็คือ เอาค่าที่เราทราบเนี่ยมาแทนลงไปในสูตรนะคะ ตรงนี้มี2ค่าก็แทนลงไป ตรงนี้ที่สำคัญเลยนะคะ คือการแปลงหน่วยค่ะ ต้องให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ ถึงจะแทนค่าไปในสูตรได้นะคะ ถ้าเป็นคนละหน่วยเนี่ย อย่างเงี้ย เราต้องไปแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อน อย่างนี้เป็นหน่วยฟุตทำให้เป็นหน่วยนิ้ว ถูกต้องไหมคะ ต้องเป็นหน่วยเดียวกัน เวลาจะแทนลงไปในตัวแปร ตรงนี้นะคะ หน่วยฟุตทำให้เป็นหน่วยนิ้วทำไงคะ ก็นึกถึงไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัด 30 เซน ไม้บรรทัดอันยาวนะคะ เขาเรียกว่า 1 ฟุตค่ะ มี 12 นิ้ว 1 ฟุตจะเท่ากับ 12 นิ้ว เพราะฉะนั้น 5 ฟุต ก็เอา5ไปคูณ 12 ได้ 60 นิ้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น 60 นิ้วนี้มาบวกกับอีก 4 นิ้วก็เป็น 64 นิ้ว ตรงนี้หน่วยนิ้วเหมือนกันและ h เพราะฉะนั้นเอา 64 ไปแทนใน h ได้เลย ถูกต้องไหมคะ แล้วก็มอง 0.5 ตรงนี้ให้เป็น1/2ซะ เวลาเอาไปทำในรูปรูทจะได้มองง่ายกว่า ถูกต้องไหมคะ พออยู่ในรูปรูทแล้วเราก็ไปแยกตัวประกอบของ2ตัวนี้ออกมา แล้วก็ถอดรูทออกมา โอเค แล้วก็เหลือแค่รูท5เราต้องไปหามาได้เท่านี้แล้วก็คูณกันเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ได้คำตอบออกมานะคะ จะตอบเป็น3ตำแหน่งหรือ2ตำแหน่งก็ได้นะคะ แต่ว่าทศนิยม2ตำแหน่งนี้ นิยมตอบมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อ10นะคะ ตอบ ประมาณ 11.71 ตารางฟุตนั่นเองนะคะ